สวัสดีครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับพวกเราร้านเฮงซาวด์ไลท์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมีสินค้านะครับมาอัปเดตนะครับผมเป็นสินค้าจำพวก power amp นะครับผม เป็น power amp พวก switching พวกหม้อแปลงนะครับ ก็จะมีปะปน นะครับกันไปนะครับ ไอ้ร้านเราตั้งอยู่ที่ท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับผม ซื้อขายแลกเปลี่ยนเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมมือหนึ่งและมือสองนะครับผมเหมาผับเหมาบาร์นะครับผมหรืออาจจะเป็นในส่วนของการจัดชุด นะครับชุดกทบก็ได้นะครับผม ชุดกองทุนหมู่บ้านนะครับผม กองทุนหมู่บ้านหรือว่าห้างร้านต่างๆนะครับผม โรงเรียนโรงแรมนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นชุด2คูณ2 4คูณ4 6คูณ6 8คูณ8นะครับผมจัดได้ตามงบนะครับผม มีงบน้อยงบมากนะครับผมก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับมาทดลองเสียงฟังเสียงกันได้นะครับผม สำหรับท่านที่อยากขายก็ สินค้า ซื้อขายแลกเปลี่ยนก็สามารถเชิญได้ที่ร้านนะครับผม เบอร์โทรติดต่อของเราก็อยู่ที่ 0650738337 นะครับผมเดี๋ยวเราไปชมสินค้ากันเลยครับผม ครับผม สวัสดีครับผมพบกับเราร้านเฮงซาวด์ไลท์นะครับผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับผม ให้เพื่อนๆพี่ๆได้รับชมกันนะครับผม ครับ เดี๋ยวเรามาชมคร่าวๆกันก่อนนะครับผมว่ามีสินค้าตัวไหนครับวันนี้มีทั้งแอมหม้อแปลงนะครับผม แอมหม้อแปลงแอม switching หรือว่าเป็นแอม สายนอกก็มีนะครับวันนี้ มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นนะครับผม เดี๋ยวเรามาชมตัวแรกกันก่อนนะครับผมเป็น power amp ไอ power amp ทุกตัวมีฝานะครับผมตัวที่เราเปิดฝาอยู่เพราะว่าเรา จะให้ดูข้างในนะครับผมว่า มันจะคุ้มค่ากับเงินที่เราซื้อไปไหมนะครับผม มาชมตัวแรกกันก่อนนะครับ ตัวแรกเป็น power amp NPE นะครับผม NPE E 3000นะครับผมเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ข้างในก่อนนะครับผมนะครับ ตัวนี้หม้อแปลงเทอรอยลูกใหญ่นะครับนะครับ ทรานซิสเตอร์ก็ เพียบครับ ซ้ายขวาขนาดกล่องจะเป็นกล่อง 3U นะครับผมขนาดเครื่องจะเป็นกล่อง 3U นะครับผม กำลังขับตัวนี้อยู่ที่900วัตต์คูณ2ที่4โอห์มนะครับผม นี่แหละสวยๆอย่างนี้แหละครับผมเต็มหน้านะครับผม นะครับ 900 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์มขับ 18 ข้างละ 2 สบายๆนะครับผมตัวนี้อึดทนนี่ต้องยกให้เขาแล้วครับผม NPE นะครับผม รู้ๆกันอยู่นะครับความอึดความทนยิ่งร้อนยิ่งดังนะครับพวกนี้ครับ นะครับ ครับขับ 18 ข้างละ 2 สบายๆนะครับผมเราขายกันอยู่ที่ราคา 9,500 บาทนะครับผมฟังไม่ผิดครับผม 9,500 บาท พี่ท่านไหนชอบแบรนด์นี้ชอบความอึดความทนก็จัดเลยนะครับผม ถัดมามาดูพี่ใหญ่สักตัวนะครับผม ตัวนี้จะเป็น Power Amp Sound Standard นะครับผม CA 20มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามาว่ามี CA 20เข้ามาไหมนะครับผม ตอนนี้ก็เพิ่งมีเข้ามาแท่นเดียวนะครับผม ท่านไหนที่ไม่ทันรอบแรกก็จัดเลยครับมีมาแค่ตัวเดียวนะครับผม CA 20นะครับผมดูอุปกรณ์ข้างในนะครับ เต็มหน้าตักนะครับ คาปลา16 ลูกนะครับหม้อแปลงลูกใหญ่ดูจากมือผมนะครับ หม้อแปลงลูกใหญ่มากครับผมเต็มหน้าตักนะครับแน่นคาปลา16 ลูกนะครับ แต่ไม่คาปลา12 ลูกโทษทีนะครับผมอาจจะดูผิดสายตาบิดเบี้ยนไปนิดหนึ่ง <laughs> นะครับผม นะครับ กำลังขับ CA 20นี่อยู่ที่ 2,700 วัตต์นะครับผมคูณ 2 ที่ 2 โอห์มนะครับ18ข้างละ3และ4สบายๆนะครับตัวนี้18ข้างละ3และ4สบายๆนะครับ CA 20นะครับผมปกติราคาเราขายอยู่ที่ 11,000 บาทไม่ขายนะครับเราไม่ขายเราขายกันอยู่ที่ 9,500 บาทนะครับ พี่ท่านไหนชอบสาย Sound Standard นะครับชอบความอึดความทนความแรงก็จัดกันเลยครับผม 9,500 บาทนะครับ สำหรับ CA 20มีท่านเดียวนะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับผม ถัดมาก็จะเป็นอีกค่ายนะครับผมPower Amp Spell นะครับ S S P A U L อ่าน Spell นะครับผมอ่านผิดก็ครับขออภัยนะครับผม Spell นี่ก็กำลังขับอยู่ที่ 1,300 วัตต์คูณ 2 ที่ 4 โอห์มนะครับผมนี่แหละครับ ขาปลา8แท่งนะครับผม นี่แหละ อุปกรณ์ถือว่าลงได้ดีนะครับหม้อแปลงก็ยังลูกใหญ่เหมือนเดิมนะครับ ตระกูล CA 20ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ <coughs> เน้นที่หม้อแปลงนะครับหม้อแปลงจะลูกใหญ่นะครับ ขับ 18 ข้างละ 2 แบบโหดๆได้สบายๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงหล่อโครงปั๊มได้หมดนะครับ นะครับ สำหรับ Spell CA 20เราขายกันอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาทนะครับ 18 ข้างละ 2 สบายๆนะครับผมมา จัดเลยนะครับพี่ท่านไหนชอบ ถัดมานี่เป็นสินค้าที่เราภูมิใจนำเสนอนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งเข้ามามันมาดนะครับผม เพิ่งเข้ามามันมาดนะครับ พี่ท่านไหนชอบสายนอกต้องดูกองนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเสนอกันที่ Power Amp ข้าวนะครับผม ข้าว Power Amp ข้าว5ตัวนี้เป็น Power Amp ข้าวแท้นะครับ งานแท้นะครับไม่ใช่งานก๊อปนะครับไม่ใช่งานก๊อปนะครับผมเป็นงานแท้นะครับผม เริ่มต้นที่ตัวแรกกันก่อนนะครับเริ่มกันที่รุ่น XLS 602 นะครับผม กำลังวัตต์นี่ผมอาจจะ บอกได้ไม่หมดนะครับผมพี่ๆสามารถเข้าไปศึกษาดูรายละเอียดใน Google ก็ได้นะครับผมว่ามันสเปคเท่าไหร่นะครับผม ตัวนี้ก็ขับ 15 ได้ข้างละ 2 ดอกสบายๆนะครับมาขับกลางใสกิ๊บ นะครับผมตามสไตล์ของคาวนะครับ ใสๆสไตล์นอกนะครับผมคาว SLS 602 นะครับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับ เนี่ย ดูนะครับมหาจักรนะครับเนี่ย สติ๊กเกอร์มหาจักรยังอยู่งานแท้แน่นอนครับ ราคาปกติผมขายอยู่ที่ 7,500 นะครับผมไม่ขายนะครับผมขายแค่ 6,500 ราคาพิเศษนะครับ 6,500 บาทนะครับ ถัดมาก็จะเป็นคาว XTI 2000 นะครับผม XTI 2000 นี่จะเป็นรุ่นแรกๆก็ว่าได้นะครับผม แต่สมรรถภาพนี่สเปคนี่ ก็ไปหาดูใน Google ได้นะครับผมหาเพิ่มเติมได้แต่ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้ขับ sub ได้นะครับขับ sub ได้ 18 ข้างละ 2 ก็ได้นะครับในสไตล์ใสๆนุ่มๆนะครับผม ราคาอยู่ที่ 9,000 บาทเราไม่ขายเหมือนกันครับเราขายกันอยู่ที่ 8,500 บาทนะครับตัวนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็น LPS 1,500 นะครับผม LPS 1,500 ก็งานแท้เหมือนกันครับแท้ทุกตัวแน่นอนครับ ครับ LPS 1,500 ขับ sub ได้นะครับ 18 ข้างละ 2 ก็พอได้นะครับพอได้นะครับพอได้เหมือนกันนะครับผมราคาปกติ 8,500 ไม่ขายนะครับเราขายกันอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับพี่ท่านไหนจำราคาผมได้ทักเข้ามาในไลน์นะครับผมแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับสนใจตัวไหน ถัดลงมานี่จะเป็นตัวเด็ดเลยนะครับตัวเด็ดนะครับ ตัวเด็ดของคาวนะครับผมรุ่นไมโครเทค 1,200 นะครับตัวนี้เป็นงานแรกๆรุ่นแรกๆที่พี่ๆหลายท่านหากันอยู่นะครับ เขาเรียกว่าหน้าคาวนะครับนี่ครับ เขาเรียกว่าหน้าคาวตัวนี้งานแท้นะครับผมให้ดูสภาพก่อนนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับสวยๆสวยๆเดิมๆนะครับข้างในเดิมๆนะครับ นี่แหละข้างในเดิมๆนะครับผม เสียงนี่ไม่ต้องพูดถึงครับใสกิ๊บครับตัวนี้ เอาไปขับกลางก็ได้นะครับขับกลาง15นิ้วนะครับผม15นิ้ว12นิ้วข้างละ2หรือ18ข้างละใบก็ได้นะครับผม ครับในสไตล์เสียงใสๆนะครับของคาว ไมโครเทค 1,200 สองตัวล่างนี้ สองตัวล่างนี้ผมขายอยู่ที่ตัวละนะครับตัวละ 11,500 บาทนะครับสองตัวล่างนี่นะครับพี่ท่านไหนสนใจรีบจัดเลยครับของหายากมากครับตัวนี้ หน้าขาวตัวล่างสองตัวล่างนี่ครับ นะครับ ราคาเราก็บอกกันทุกตัวแล้วนะครับผม นะครับ นะครับผมถัดมาเดี๋ยวมาดูอีกกองนะครับผมอีกกองเป็นสินค้าที่เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับทุกตัวเป็นสินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ เดี๋ยวมาดู4 channel นะครับ4 channel ตัวบนนะครับผมนี่แหละตัวบนเนี่ยโพเอลนะครับ ของค่ายโพเอลนะครับ 4.5S นะครับผม 4.5S นี่เป็น power amp 4 channel นะครับผม4 channel งานดีนะครับดูกล่องหนาๆนะครับ นี่ครับงานดีดูกล่องหนาๆเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังนะครับ เนี่ยด้านหลังนะครับเนี่ย พัดลม3ตัวนะครับผมนี่แหละแจ็ค XLR นะครับ Speakon มาตรฐานนะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ สเปค 4L นี่อยู่ที่ช่องละ 800คูณ4นะครับ 800คูณ4ที่ 4 โอห์มนะครับผม หรือ 800คูณ4ก็ 8 4 32กำลังขับอยู่ที่ไอ3,200 วัตต์ที่ 4 โอห์มนะครับ ก็คือถ้าเราจะขับ 12 15 ก็จ่ายไปเลยครับช่องละ 2 นะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้ขับกลางแหลมดีกว่านะครับ ตัวนี้ครับช่องละ 2 นะครับผมได้สบายๆเราขายกันอยู่ที่ตัวละ 4,500 บาทนะครับ ถือว่าถูกมากนะครับ ในตระกูล โพเอลนะครับผมราคา4 channel ราคา 4,500 นี่ผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ ราคา <laughs> ถูกมากนะครับผม <laughs> นะครับถัดมาเป็น SE นะครับ SE TX 3,600นะครับ TX 3,600หน้าดำนะครับผมไอ้ TX 3,600กำลังขับอยู่ที่ 2,250 คูณ 2 ที่ 2 โอห์มนะครับ 18 ข้างละ 3 ได้นะครับตัวเนี้ย 18 ข้างละ 2 และ 3 บางคนใส่ข้างละ 4 นะครับผม แต่ก็รอดนะครับ ข้างละ 4 ก็ได้นะครับผม นะครับ เราขายกันอยู่ที่9,000 บาทนะครับผม SE TX 3,600นะครับอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับผมถัดลงมาเป็น SE เหมือนกันค่ายเดียวกันนะครับ เป็นตระกูล PKM 8.5 นะครับผม PKM 8.5 นี่กำลังขับอยู่ที่ 1,200 บาทคูณ 2 นะครับ1,200 บาทคูณ 2 ที่4โอห์มนะครับ 18 ข้างละ 2 สบายๆ ใส่มาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงปั๊มโครงหล่อได้หมดนะครับนะครับ เราขายกันอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ SE PKM 8.5 นะครับ 7,500 บาทนะครับผมนะครับผมถัดมาก็เป็นเทคโนนะครับเทคโน MA 10,000นะครับหน้าขาวนะครับเทคโน MA 10,000สเปคก็อยู่ที่สเปคเดียวกันกับ TX 3,600นะครับ 2,250คูณ2ที่ 2 โอห์มนะครับ 18 ข้างละ 3 ได้นะครับ 18 ข้างละ 3 และ 4 หรือ 2 หรือ 3 หรือ 4 ก็ได้นะครับผมตามที่พี่ๆชอบแล้วกันนะครับผมนะครับสเปคเขายืนยันมาจากบริษัทนะครับผมราคาตัวนี้นะครับ ก็ราคาเดียวกันกับไอ้ TX 3,600นะครับอยู่ที่ราคา 9,000 บาทนะครับผม 9,000 บาทนะครับที่ท่านไหนสนใจจัดเลยนะครับผมชอบเบาๆหน้าสวยๆหล่อๆก็จัดเลยกองนี้นะครับผมนะครับครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Power Amp FA นะครับผม FA นี่ถือว่ายอดขายพุ่งกระฉูดนะครับทะลุทะลวงยอดขายถือว่าขายดีมากนะครับผม Power Amp FA นะครับผมความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆก็รู้ดีนะครับผมเมื่อวันนี้มีสินค้าเข้ามา 3 แท่นนะครับ เดี๋ยวมาดูกันที่ตัวบนนะครับ ตัวบนเป็น Power Amp FA 3,600นะครับ3,600ตัวบนนะครับ3,600 FA 3,600นะครับผมสเปคก็อยู่ที่กำลังขับ 3,600คูณ2ที่ 2 โอห์มนะครับ 18 ข้างละ 4 นะครับผมนี่ครับ 18 ข้างละ 4 เลยครับ เราขายกันอยู่ที่ 12,900 บาทนะครับผมนี่ครับ FA 3,600ใครชอบความแรงแบบสไตล์ FA ก็จัดนะครับผมถัดลงมาเป็น 4 Channel นะครับค่ายเดียวกันของ FA นะครับรุ่น DCXT นะครับผม DCXT เอกลักษณ์ที่สำคัญหรือว่าที่สุดยอดอีกอย่างหนึ่งก็คือกำลังวัตต์นะครับ กำลังวัตต์ FA DCXT มันจะมีทั้งหน้าขาวและหน้าดำแต่สเปคเดียวกันนะครับ อุปกรณ์ข้างในเหมือนกัน แต่เขาจะทำมาเป็นสองสีนะครับ เป็นสีขาวกับสีดำแล้วแต่พี่ๆท่านไหนชอบหน้าไหนก็จัดนะครับผม แต่ราคาก็ต่างกันนิดนึงนะครับผม ตามความชอบนะครับผมตามสภาพนะครับผม ไอ้ DCXT ตัวสีดำนะครับกำลังขับก็อยู่ที่ 2,925 ไอ้2,950 คูณ 4 นะครับ ที่ 2 โอห์มนะครับ ผมจะบอกว่า ความพิเศษของ FA นี่คือเขาจะโหลด 2 โอห์มต่อช่องนะครับ ต่อช่องเป็น 2 โอห์มก็คือได้ช่องละ 4 ใบนะครับผมเนี่ย FA 4 ช่องก็คือได้ช่องละ 4 ใบเพราะว่าโหลด 2 โอห์มได้ต่อเนื่องนะครับผม ถ้าพูดถึงเป็นภาษาบ้านเราก็ 18 ข้างละ 4 ไอช่องละ 4 นะครับ ช่องละ 4 4 ช่องก็ 16 ดอกนะครับเนี่ยนะครับ 18 ช่องละ 4 นะครับ ตัวเดียวขับ 16 ดอกนะครับ ไม่เชื่อก็ไม่รู้จะพูดยังไงครับ มีลูกค้าอัดมาแล้วครับผม ผ่านมาได้ถึงทุกวันนี้นะครับนี่แหละ FA DCXT ผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ ได้ก็คือได้นะครับผม <laughs> นะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวที่สองกันก่อนนะครับ ตัวที่สองก็เป็นหน้าขาวเหมือนกันนะครับ DCXT สเปคเดียวกันครับ2950คูณ2ที่ 2 โอห์มนะครับเนี่ยไอ้คูณ 4 ที่ 2 โอห์มนะครับนะ เหมือนกันนะครับทั้ง 2 ตัว ราคาขายเราอยู่ที่ 17,500 บาทนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ราคาเดียวกัน ตอนแรกว่าจะกะขายคนละราคาเอาเป็นราคาเดียวกันดีกว่านะครับDCXT หน้าขาวหน้าดำตัวละ 17,500 บาทนะครับผม นี่แหละครับสวยๆอย่างนี้นะครับผมดูด้านหลังนะครับผมเป็นแจ็ค XLR นะครับเป็นรุ่นใหม่นะครับผมผมก็ลืมบอกว่ามันเป็นรุ่นใหม่ นะครับ นะครับสองตัวจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ นะครับ พี่ท่านไหนสนใจตัวไหนก็จัดเลยนะครับ นี่แหละสวยๆอย่างนี้นะครับผม ครับ สำหรับสินค้าที่เข้ามาใหม่เราก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมนี่แหละ ส่วนมากจะเป็น power amp นะครับที่เข้ามาเยอะนะครับตู้ลำโพงก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผมเราจะมาอัปเดตเป็น รายตัวไปนะครับผม นะครับผม สำหรับวันนี้ไอ สินค้าทุกตัวเราก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าทางร้านเราไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมมีแต่โอนและส่งนะครับผม นะครับผมสินค้าทุกตัว ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ มีแต่โอนและส่ง สินค้าทุกตัวยังไม่รวมค่าขนส่งนะครับผม ค่าขนส่งนี้ก็ เราจะมาคุยกันอีกทีนะครับผมหลังจากที่เราตกลงซื้อขายกันแล้วนะครับผม นะครับ สำหรับข้อมูลทุกอย่างก็อาจจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ชอบตัวไหนก็จัดเลยนะครับผม ร้านเราก็ ยังบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเหมือนเดิมนะครับผมจัดชุดงบกทวนะครับผม ชุดเล็กชุดใหญ่2คูณ2 4คูณ4 6คูณ6 8คูณ8 12คูณ12ได้หมดนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเข้ามารับชมนะครับผมสำหรับวันนี้เราก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ